มาดูผักบุ้ง ผักบุ้งสิบวัน ผักบุ้งสิบวันนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ก็พี่อ้อยก็ใช้ กล่องเดิมเนาะ เปลี่ยนพลาสติก เจอฝนนะคะ ไม่มีแดด ถ้ามีแดดเขาก็จะงามกว่านี้เนาะ ช่วงนี้จะฝนลงทุกวัน อันนี้ปลูกในกระบะนะคะ สองกระบะ แล้วก็ ปลูกในถ้วยแบบนี้ อีก สิบห้าถ้วย